สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะฮะ เย่ วันนี้จะเป็น deck ที่ผมไม่ค่อยถนัดนะฮะ แต่ว่ามีเก็บไว้นะฮะ ก็คือ เคออส นั่นเองนะฮะ อย่างที่เห็นว่าผมไม่เคยเอา เคออส ลง Deck Profile นะเพราะว่า ผมเล่นไม่ค่อยถนัด ผมไม่ถนัด ผมเล่น deck ที่มือมี6ใบกับ7ใบมาตลอด แล้วมาเล่น deck มือ4ใบมันไม่ค่อยถนัดนะฮะ แล้วก็ผมจะจัดแยกกันระหว่าง เคออส เกียร์ก๊อต 99 หรือเกียร์ก๊อต Complete เนี่ย แยกกับ deck เคออสบัสนะฮะ เพราะว่า เคออสบัสเนี่ยผมค่อนข้างเล่นได้ เพราะว่ามันคล้ายๆกับดักผมจัดให้มันเป็น Dragon World <laughs> ผมจัดให้เคออสเป็น Dragon World เพราะว่า ความถนัดนะฮะ แล้วก็อันนี้ที่ลงเพราะว่า จัดตาม listing ใหม่ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหานะฮะ ล่าสุดก็คือ มีตัวที่ถูกบังคับลดลงมากับตัวที่ถูกห้ามใส่ใน deck Chaos นะฮะ อยู่สัก 4-5 ใบตามในแฟนเพจก็เข้าไปดูกันได้นะฮะ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ถ่ายไอ้เจ้าไลเทใหม่ เพราะว่า ใน deck ผมเนี่ย อย่างที่เห็นว่าที่เคยเปิดย้อนกันดูได้ในเทล่าสุดนะฮะ มันจะโดน list มันจะโดนจากใน ban list ล่าสุดเนี่ยมันจะโดนแค่2ใบ ก็คือไอ้คำสาบานนักรบกับ ลาวไว้ ให้เหลืออย่างละ1ใบ ก็คือ list ผลก็คือแค่เอาลาวไว้ออก แล้วก็เอาคำสาบานนักรบออก แล้วก็ใส่ บัตลิงมาใบหนึ่งแค่นี้พอครับเพราะว่า deck มันเกิน50ใบอยู่แล้ว deck มันมีอยู่สัก53 52 53 54ใบประมาณเนี้ยเอาออกไปก็จะเหลือประมาณ52 53ใบก็ยังแค่นั้นแหละมันก็เล่นได้ของมันอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าใบอื่นไม่มีอะไรโดนละ ก็คือแค่แก้นิดเดียวแต่ว่า Chaos เนี่ยผมไม่เคยถ่ายให้ดูเพราะว่า ผมไม่ค่อยถนัดมันเล่นยังไงก็ไม่ถนัดยกเว้น Chaos Bus นะ Chaos เนี่ยไม่ถนัด มาดูกันนะฮะ เคออสนะฮะผมใส่ buddy เป็นเกียร์ก๊อต 99นะฮะ ก็ ธงเคออสนะฮะ เริ่มมามีมือ4 2 gauge life 10นะฮะ call มอนได้ไม่เกิน99นะฮะ แล้วก็มอนไซส์30หรือสูงกว่าไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถนะฮะ แล้วก็เกียร์ก๊อต 99เป็น buddy นะฮะแล้วก็ใส่ใบนี้อยู่ข้างใต้ flag สภาพคว่ำนะฮะ Infinity the Chaos นะฮะ ก่อนเริ่มเกมนำใบนี้ วางคว่ำไว้ใต้ Chaos นะฮะ เราสามารถใช้การ์ด Chaos ได้ size Infinity นะฮะ life ไม่จำกัดไซส์อะไรกันไซส์เท่าไหร่ก็ได้ในสนามนะฮะ มันทุกใบที่มีไซส์30หรือสูงกว่าไม่สามารถถูกยิงได้นะฮะ การ์ดที่อยู่บนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายได้นะฮะการ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ ไม่สามารถนำออกจากช่อง flag ได้ ไม่สามารถถูกยกเลิกความสามารถได้ การ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้กระทั่งมี monster ในช่องกลางนะฮะมันจะตีหมื่นตูดหมื่นสามขีนะฮะเป็น ตัวเล่นหลักของเรานั่นเองนะฮะ อย่าง buddy สามไอ้ buddy ก็ต้องแน่นอนนะใส่4อยู่แล้วนะฮะ ผู้ก้าวข้ามแห่ง เคออสเกียร์ก๊อต 99 นะฮะ ไซส์90 พลัง 70,000 นะฮะ3 คี 7,000 3 gauge นะฮะ มี Chaos Drain นะฮะ เมื่อมันถูกออกจากสนาม สามารถเอามอนที่ไซส์3หรือต่ำกว่า1ใบออกแทนได้ ก็คือคล้ายกับ soul guard นะฮะ แล้วก็มี Overkill ฮะทิ้งมือ1ใบในระหว่าง turn คู่แข่ง call monster chaos จาก drop ไม่เกิน3ใบฮะ โดยจ่าย call cost ถ้าโจมตีเป็นครั้งที่6ของคู่แข่งจะจบ turn ทันทีนะฮะ เกียร์ก๊อต Complete นะใส่2ใบ ไซส์10,000ฮะ พลังโจมตี100,000 4 คี 10,000นะฮะ เยอะแยะมากมายเหลือเกิน call cost ฮะ เอาเคออส1ใบฮะ เอ้ย เอาเกียร์ก๊อต1ใบนะฮะ ลงช่อง drop มี Chaos Drain เหมือนกันนะฮะ ก็คือจะตายเอาตัวอื่นออกไปแทนนะฮะ มี Overkill Reboot ฮะ ทิ้งการ์ดบนมือเรา1ใบใน main phase ของเรา call monster ไม่เกิน3ใบครับ โดยไม่ต้องจ่าย call cost หากเรามีพลังชีวิต3หน่วยหรือต่ำกว่าจะกลายเป็น10นะฮะ Overkill Reboot ไม่สามารถยกเลิก ไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้ แล้วก็ใช้เพียงได้1ครั้งใน1 turn นะฮะ ก็คือใช้ Overturn ได้1ครั้ง เอ้ย Overkill ได้1ครั้ง แล้วก็ใช้ Overkill Reboot ได้อีก1ครั้งนะฮะ deck เกียร์ก๊อตนะครับ ฉะนั้นเคออสมันเกียร์ก๊อตมันเยอะเป็นพิเศษนะฮะ เกียร์ก๊อต88นะฮะ โปโตเคออส ไซส์90 60,000 3 คี 6,000นะฮะ นำ monster กี่ใบก็ได้ยัด soul ครับ จ่าย3 gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามฮะ หามอนเคออสไซส์3หรือต่ำกว่า1ใบจาก drop call ลงช่อง rear โดยไม่ เอ้ย call ลงสนามโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะฮะ มี Overkill ฮะ ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบในช่วง attack phase คู่แข่ง ยิงมอนทั้งสนามฮะ และได้พลังชีวิตตามจำนวน monster ถูกทำลายครับ เกียร์ก๊อตเวอร์ชัน8ฮะ เอามาเป็นโล่นะฮะ ไซส์30 50,000 2 คี 6,000นะฮะ เมื่อ monster ในช่องกลางถูกทำลายครับ จ่าย2 gauge call ลงมาในช่องกลางนะฮะ หากการ์ดนี้เข้าสู่สนามใน turn คู่แข่งฮะ ชุบเคออส1ใบจาก drop ที่เป็นไซส์3ลงไม่ต้องจ่าย call cost นะฮะ มี Chaos Drain เหมือนกันฮะ ถ้ามันจะตายก็ให้คนอื่นตายแทนได้นะฮะ อยู่ในสนามต่อ มี penetrate นะฮะ ยังไม่หมดกับเกียร์ก๊อตนะ เกียร์ก๊อตเซเว่นนะฮะ ใส่1ใบ ไซส์30 50,000 3 คี 6,000 จ่าย2 gauge ฮะ เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของทุกคนนะฮะ สามารถ call monster Chaos 1ใบจากบนมือโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะฮะ แล้วก็มี Chaos Drain เหมือนกันนะฮะ ฟอยทุกใบฮะ ไม่ได้ตั้งใจฟอยเลยนะฮะเทพจักรกลเดินเครื่องนะฮะ เหลือแค่ใบเดียวนะฮะ จาก2ใบตอนนี้เหลือ1ใบแล้วนะฮะ นำ monster ไม่เกิน1ใบฮะ ที่มีไซส์30 หรือสูงกว่าจากกองการ์ดขึ้นมือนะฮะ ใช้ได้1ครั้งใน1 turn ใบนี้ก็เหลือ1ใบเหมือนกันนะฮะ ผลึกจักรกลสมบูรณ์จินโดเบต้านะฮะ ไซส์3 5,000 2 ขี 5,000นะฮะ Breaking Bird นะฮะ เมื่อมันเข้าสู่สนามสามารถทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเพื่อนำเวทมนต์เคออสไม่เกิน1ใบจากกองขึ้นมือและสับกอง ใช้ได้1 turn ใน1ครั้งนะฮะ จะใส่กี่ใบก็ได้แต่ใช้ได้1 turn ใน1ครั้ง ก็คือเราสามารถช้อปปิ้งการ์ดเวทมนต์และเวทมนต์เคออสมันมีน้อย แต่ฮะคุณภาพมันเรียกว่าคับการ์ดคับใบจริงๆนะฮะแต่ละใบ ใส่ใบนี้2นะฮะ เกียร์บัสนะฮะเคออสเกียร์บัสไซส์3 8,000 2 ขี 5,000นะฮะใส่1 gauge ระหว่าง turn เราฮะการ์ดนี้จะไม่สามารถถูกทำลายได้ ผมว่าใบนี้มันเก่งกับ deck เกียร์ก๊อตมากกว่า deck มันเองตรงที่ GB Bird นะฮะเกียร์บัสเบิร์ดเมื่อมันโจมตี stand การ์ด1ใบครับ และการ์ดนั้นจะได้รับ critical เพิ่มบวก1ด้วย ก็คือไป stand เกียร์ก๊อตไป stand ธงก็ได้เพราะมันตีแรงอยู่แล้ว คีก็เยอะ แถมไอ้เจ้าเกียร์ก๊อตในที่นายมี penetrate ด้วย เพราะฉะนั้นเอามาลุกเกียร์ก๊อตค่อนข้างจะคุ้มกว่าอยู่ใน deck มันนะฮะ ใบนี้ใส่มา1ใบนะฮะ เคออสบาจิโกเลมนะฮะไซส์3 8,000 2 ขี 6,000นะฮะจ่าย1 gauge 1เลือดนะฮะ skill pass drop นะฮะ เมื่อการที่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดได้จั่ว2ใช้ได้ turn ละครั้งนะฮะ เมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้โจมตี สามารถจ่าย1 gauge ถ้าไม่จ่ายจะถูกทำลายนะฮะ มี double attack กับ penetrate ก็คือมันตีปุ๊บ เราจะไม่จ่าย1 gauge ก็ได้แล้วทำลายมันทิ้ง เราก็จะได้จั่ว2จาก skill มันนะฮะ ใบบนหาของฮะ Chaos กอกัสนะฮะ เลือก monster Chaos ในช่อง drop เรา1ใบนะฮะ กลับขึ้นมือ ที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะฮะ แล้วก็จ่าย1 gauge rest ตัวมัน ก็คือเลือก1ใบนะฮะ ที่ไม่ใช่ตัวมัน แล้วก็จับ แล้วก็จ่าย1 gauge แล้วก็จับตัวมันนอนนะฮะ เอ็ดเวิร์ดเดอะเคออสนะฮะ ตัวนี้ผมมีประวัติกับมัน เพราะว่าผมแพ้เพราะมันนะฮะ 7,000 2 ขี 5,000นะฮะ นำ monster 1ใบยัด soul จ่าย2 gauge นะฮะ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามทำลายมอนเขา1ใบนะฮะ ทำลายหรือว่ายกขึ้นมือนะฮะ เมื่อการ์ดนี้โจมตีนะฮะ เอามือ1ใบยัด gauge แล้วก็ได้รับ1เลือด1จั่วนะฮะ มี double attack เพราะฉะนั้นมันจะได้รับ2 gauge 2เลือด2จั่วนะฮะ ช่วงเวลายักษ์แห่งช่วงเวลาผีตักพระอ้อมเจ้าหนูอิบุกิเดโกมารุนะฮะ เจ้าหนูอิบุกิร่าง XUB ร่างสุดท้ายของมันที่ออกมาตอนนี้นะฮะ จ่าย1 gauge เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามฮะ เลือกการ์ดบนมือคู่แข่ง1ใบฮะ การที่เดินและพลังลบ 6,000 นะฮะ defense ลบ 6,000 แล้วก็ลบ3 cri นะฮะ เอาเรื่องการ์ดบนสนามไม่ใช่การ์ดบนมือสิโอ้ แล้วก็มี Overkill นะทิ้งการ์ดบนมือละหนึ่งใบใน turn คู่แข่งนะฮะ นำการ์ด จากกองการ์ดเรา3ใบเข้า soul ใบนี้โดยภาพความหน้า และสับกองการ์ดจริงๆมันเอาไว้เล่นกับ Ambush แต่ว่า ใน deck นี้นะไม่มี Ambush เรามาเล่นแค่ skill มันที่เอามาลบพลังอย่างเดียวนะฮะ พวกพลังเยอะก็ลบๆไปทิ้งนะ deck Chaos ผมมีแค่อย่างละ4ใบ โดยส่วนใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้น เราจะไม่เห็นม้านี้ใน deck Bus นะฮะ Chaos Bus Chaos Delibird นะฮะ Warrior Instinct เมื่อเข้าสู่สนามฮะดู top deck 3ใบ เอา1ใบขึ้นมือที่เหลือลง drop นะฮะ ใช้ turn ละครั้ง ตัวหากินของ Chaos แล้วก็ อะไรล่ะ แล้วก็ Darkness Dragon นะฮะ อันนี้ใส่ไว้1ใบนะฮะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามChaos Aquario นะฮะ นำ top deck เราเข้า gauge ตามจำนวน monster ใบอื่นในสนามนะฮะ เพิ่ม gauge นั่นเอง Chaos Osiris นะฮะ ใส่3ใบ เมื่อการนี้เข้าสู่The Ruler อะไรเนี่ย Puppet นะฮะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะฮะในช่องซ้ายหรือขวา หากเรามี monster ในช่องกลางนะฮะเราจะได้1 gauge 1จั่วนะฮะ เอ้ย1 gauge 1จั่ว ใช้ได้ turn ละครั้งนะฮะ ผมใส่ Chaos Dark Golem ไว้1ใบนะฮะ จ่าย1 gauge เมื่อการนี้โจมตีนะฮะ การ์ดบนสนามเรา1ใบ เลือกการ์ดในสนาม1ใบบวก 5,000 บวก2 cri นะฮะ จนจบ turn และตัวมันมี penetrate ด้วย ชี้ตัวมันเองก็ได้นะฮะ เวทมนต์ Chaos the Upgrade ครับ แน่นอนนะอย่างที่บอกว่า แต่ละใบมันค่อนข้างที่จะ มีประโยชน์มากนะฮะ ไล่การ์ดนี้ได้หากธงเริ่มต้นเราเป็น The Chaos นะฮะ และในช่อง drop เรามีการ์ด10ใบหรือมากกว่า นำการ์ดที่คว่ำอยู่ใต้ flag เรา1ใบ วางทับ flag เรานะฮะ และหาเกียร์ก๊อต1ใบจากกองขึ้นมือสับกอง สามารถไล่ได้ turn ละครั้ง เก่งเก่ง เอาไว้เปิดInfinite the Chaos นั่นเองนะฮะ แล้วก็ได้หาเกียร์ก๊อต Complete ขึ้นมือได้นะฮะ หรือจะหาเกียร์ก๊อต8เกียร์ก๊อตอะไรขึ้นมือก็ได้นะฮะ Chaos Gear นะฮะ เวทมนต์เหมือนกันนะฮะ จั่ว ตามจำนวน monster ในสนามเรา จากนั้นทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะฮะ ถ้าบนสนามเรามีมอน4ใบเราได้จั่ว4ทิ้งมือ1คุ้มจะไม่รู้จะคุ้มยังไงนะฮะ Chaos Millennium นะฮะนำ Chaos ไม่เกิน1ใบจาก drop ขึ้นมือฮะ จากนั้นถ้าบนสนามเรามี Chaos monster 2ใบหรือมากกว่า นำการ์ด บนสุดของเรา2ใบเข้าสู่ gauge ถ้ามี monster เคออส3ใบได้เลือด2ได้ turn ละครั้งนะฮะ ได้ drop หาท็อปปิ้งของจาก drop 1ใบได้2 gauge 2เลือดนะฮะ อ่ะ monster หลุดมาตรงนี้อยู่นะฮะ กลับมา monster ใหม่ Chaos Tragian นะฮะ เมื่อการนี้ถูกทำลายนะฮะ เลือกใช้การสามารถได้หนึ่งอย่าง call monster Chaos หรือ Crew Trooper จากมือเราไม่เกินหนึ่งใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost หรือ call monster True Cooper หรือ Chaos Dragon หนึ่งใบ จาก soul ของการ์ดบนสนามหนึ่งใบโดยจ่าย call cost นะฮะ มี penetrate ตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่าในนอก turn เราสามารถเอามาให้ Chaos กินได้นะฮะ ให้โดน Chaos drain ไปแล้วก็ บนมือสมมติเรามีอะไรล่ะ สมมติเรามีไอ้เจ้าเอ็ดเวิร์ดแล้วก็มายิงกันตรงข้ามนะฮะ หรือเอามา gauge จั่วอะไรพวกนี้ นอก turn นะ เพิ่มเลือดนอก turn นะฮะ Chaos Author ลคลายนะฮะ Heavy Killing S นะฮะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม เราสามารถนำ monster จาก drop 2ใบและเวทมนต์1ใบไปเรียงใต้กองนะฮะ ถ้าทำจะได้1 gauge 1จุได้ทำ จะได้1 gauge 1เลือด1จั่วนะฮะ อันนี้เป็นอาวุธนะฮะ เป็นเอาไว้ transform นะฮะ transform จ่าย1 gauge โค้ดกันกัดกร่อนที่567นะฮะ เอ้ย564 Fallen Chaos Hero นะฮะ เมื่อเรา transform จะได้ยิงเขาหนึ่งใบนะฮะ ตราบที่เรา transform อยู่ไม่สามารถถูกทำลายได้นะฮะ เอ้ยสามารถโจมตีได้ แม้มี monster ในช่องกลางนะฮะ ถ้าเรามีเลือด6หรือต่ำกว่าหรือ flag เราเป็น Infinite the Chaos นะฮะ monster ทุกใบจะบวก monster ทุกใบในช่องกลางจะบวก1 cri โค้ดกันไงก่อนที่66นะฮะ Xeno Chaos Darkness นะฮะ Chorus Corruption เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะฮะนำ การ์ดไปบนสุดของผู้เล่น2คนนะฮะทุกคนของผู้เล่นทุกคน2ใบ ลง drop นะฮะ และนำการ์ดไปบนสุดจากกองเราเข้า gauge เท่ากับจำนวน monster ที่ลง drop ในความสามารถนี้นะฮะจะได้ turn ละครั้ง ถ้า flag เราเป็น Infinite Chaos โจมตีทำลาย monster คู่แข่ง1ใบนะฮะ อันนี้ใส่มาไปหนึ่งใบนะฮะเพราะว่า skill มันเหมือนกับ แดริวเอ้ยเหมือนกับ อะไรวะชื่ออะไร เหมือนกับ เดลิเบิร์กนะฮะเพราะว่า แบบมันเป็นเวทมนต์เท่านั้นแหละ จ่ายหนึ่งเลือด ดูการ์ด top deck 3ใบนะฮะ เอาหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลง drop เอ้ยที่เหลือเลยใต้กองนะฮะ ไล่ได้ turn ละครั้งนะฮะ ปราสาทนะฮะ กันถูกยกขึ้นมือนะฮะ ระหว่าง main phase เรา monster size 3หรือสูงกว่า ระหว่าง main phase เมื่อ monster size 3หรือสูงกว่าในสนามถูก อะไรเนี่ยเข้าสู่สนามถ้าการ์ดใบนี้ อยู่ใน drop zone สามารถจ่าย1เลือด เพื่อไล่การ์ดใบนี้จาก drop ปวดหัวมาก เซตนะฮะเป็นการ์ดเซตสามารถ ถ้าใน turn ถ้าใน main phase เรามีไซส์3เข้าสู่สนามจ่าย1เลือดแล้วเอามันเซตได้นะฮะ เมื่อการ์ดใบนี้ เมื่อเราได้รับความเสียหายจาก monster 3หน่วยหรือมากกว่ามันจะกลายเป็น0นะฮะกันถูกยิงจากอะไรล่ะพวกไม้ตายนะฮะเอ๊ะใช่ไหม อ๋อไม่ใช่สิ เอาไว้กัน penetrate นะฮะ กัน penetrate 3 คีนะฮะ แล้วก็เมื่อ monster โจมตีนะฮะ นำการ์ดบนสุดเราเข้า gauge ใช้ turn ละครั้งนะฮะ อ้าวไม่ได้ยกขึ้นมือยกขึ้นมือนั่นมันไอ้นี่นี่นั่นมันไทเทนี่โอ้ สับสนนะฮะ พาราไซอิกดาชิลนะฮะเซตเหมือนกัน monster size 3ไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถของคู่แข่งนะฮะ เมื่อการที่ถูกทำลาย สามารถนำ monster เมื่อการที่ถูกทำลาย เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง นำ monster จาก drop เราไม่เกิน1ใบขึ้นมือนะฮะ ค่อนข้างจะโอเคมากนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อภิสิทธิ์แห่งผู้ปกครองนะฮะ ไล่การ์ดนี้หากเรามี monster 3ใบหรือสูงกว่านะฮะ เลือกได้ความสามารถเลือกความสามารถได้หนึ่งอย่างคือ1นำการ์ด ที่ไม่ใช่ตัวมันเองขึ้นมือจาก drop zone นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ stand มอนที่มีไซส์3หรือสูงกว่า1ใบ ลดจำนวนประชากรนะฮะ นำ monster size 3หรือสูงกว่าในสนามละ1ใบลงช่อง drop นะฮะจ่าย1เลือดได้จั่ว2นะฮะใช้ได้ turn ละครั้งMachining Sacrifice นะฮะ เราไล่การ์ดนี้ turn คู่แข่งเท่านั้นนะฮะเคาน์เตอร์เอ้ย cast cost นะฮะ เอา monster ในสนามเรา1ใบลง drop นะฮะ counter call monster size 3หรือสูงกว่าจาก drop โดยจ่าย call cost นะฮะ แล้วก็ไม้ตายอะไรใส่มา1ใบนะฮะ โค้ดคำสั่งบังคับ reboot นะฮะจ่าย4 gauge ลุก chaos ทุกใบในสนาม ก็ main deck ก็จะมีประมาณนี้นะฮะพวก ส่วนพวกไอ side deck deck นี้ผมมี side deck ด้วยนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนก็จะใส่ slime ไว้นะฮะ ใส่โซดิแอคไว้นะฮะ ใส่นี่เพิ่มมาอีกสักใบหนึ่งนะเผื่อ แค่นี้นะฮะ side deck จากที่เห็นเพราะว่าผมเป็นสาย van มาก่อนเพราะฉะนั้น side deck ผมจะมีไม่ค่อยเยอะนะฮะไม่ค่อยได้จัด side deck นะฮะ อย่าง เคออสก็จะมีประมาณนี้ไม่น่าจะต้องให้ดูนะเพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะฮะ deck เคออสก็น่าจะเล่นเป็นกันแล้วทุกคนนะฮะแค่เสนอ deck list ให้ดูนะฮะเผื่อสำหรับน้องๆที่เอ้าโดน restrict ไปแล้วจะจัดยังไงนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งผมอย่างที่เห็นนะว่าอ่านตะกักมากเพราะว่าผมไม่ถนัดกับ deck นี้เลยนะฮะ เป็น deck ที่ลูกผมเล่นมากกว่า โอเคครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม มีปัญหาอะไรสงสัยถามได้สอบถามเพิ่มเติมหรือขอ list profile deck profile ได้นะฮะ ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ